สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กับเตาเดกา RTG EP 41 ในช่วงเทศกาล Team of the Group Stage มาอีกหนึ่ง EP ไปเรียบร้อยนะ ผมว่า EP ที่แล้วน่าจะเป็น 1 EP ที่ผมเปิดแพ็คเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของซีรีส์เลยนะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าเราไม่ได้สักคนเลยโดยเฉพาะไอ้3ตัวที่อยู่ตรงรูปที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ย ไม่มาเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรแตกต่างกันไปไหมนะครับ ล่าสุดเนี่ย EA ได้แจกในส่วนของทางด้านการ์ดฟรี น่าจะเป็นในส่วนของ UEFA Euro 2024 มี 6 ตัวนะ ซึ่ง stat มันก็ไม่ค่อยตึงอ่ะ มีแค่เวอร์กิลฟานไดกับเดมเบเล่ที่อาจจะพอไปเล่นได้ที่เหลือก็สำหรับทีมเพื่อนมือใหม่หรือว่าเอาไว้ทำ quest อย่างเดียวได้อยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่น Division Rival เปิดแพ็คฮีโร่เปิด84คูณ7แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดแพ็คไอ้เมื่อกี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวทำทีมกันต่อ ก่อนจะไปทำอะไรกัน เราควรจะเปิดแพ็คยูโรนี้ก่อนเลยนะครับเวอร์กิลฟันไดได้ไหมเพราะว่าถ้าได้เวอร์กิลมาเนี่ยเราจะทำ quest ค่อนข้างง่าย เราจะเลยไม่ต้องไปนั่งเล่นใน Squad Battle เยอะ ไม่ต้องไปปั๊มกับเพื่อนๆเยอะ ถ้าเราได้วันไดมาเราเอาลงตัวจริงเล่นไปไงก็ได้อยู่ละเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเปิดสวยๆหรือเปล่านะ Special Euro Ambassador Pack Let's go Holland โอเค เอาก็เอาวะ <laughs> เอามาก่อน อย่างน้อยมันก็ยังดีที่มันเป็นแจ็คกิลิตเพราะอะไรเพราะมันลิงได้ อย่างที่สองคือ ที่ผมยังพอโอเค เพราะว่า ID หลักผมว่าผมเปิดได้ฟอยลันเวิร์ดแล้วก็อีก ID หนึ่งผมได้โมราต้าผมยังได้ตัวอื่นมันก็อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าโมราต้าผมว่ามันเอาไปเล่นแบบปีกซ้ายอะไรอย่างเงี้ยเอาลงแทนมาร์ตี้ไปก็พอไปทำ quest ได้โยเพื่อนๆพอทำ quest ได้อยู่ <laughs> โอเค ลงได้แต่มันแพงมากเลยนะเนี่ยการ์ดอันเนี้ยซึ่งถ้าใครเปิดได้ก็เอาไปขายเนาะเอาไว้ทำ quest แค่ตัวเดียวก็พอ ตัวนี้มันก็อัพมาไม่เยอะแต่มัน boost ค่า pace มาพอสมควรเลยสำหรับแจ็คเกลิตมี finesse shot แบบสีเงินเดี๋ยวเราเอาไปเล่นเลยดีกว่า ใช่แล้วต้องเอาไปลงเล่นเลยเพราะว่ามันมี quest ไง เพื่อนๆ อย่างแรกที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น 85 บวก Player Pick นะ SBC PP 85 บวก 1 ใน 3 นะครับ ใช้ squad rating 84 เปิดเลย เย้ขอดีๆสักตัวหนึ่งนะ Team of the Group Stage ได้ไหม ไม่ได้ 88 โอเค เอาไปก่อน ไปต่อกันที่ 84คูณ5แล้วกันนะครับ ได้แล้วนะครับสำหรับรอบแรกนะ 84คูณ5เพื่อนๆก็ใส่การ์ดดำไปอันนึงเนาะ แล้วที่เหลือก็ประมาณเรตติ้ง 80ถึง82 ทั้งอันนะได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเอา rate ไม่สูงมากนะครับ ก็จะได้ซองมาเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวไปลองดูนะครับ ค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆ เผื่อการ์ดมันซ้ำ84คูณ5อันแรก Attempt ครั้งที่ 1 ยูฟ่ามะ ไม่ได้ Double ชีวิต หลอกในหลอกในหลอกในหลอกอีกทีหนึ่งมาแล้วหนึ่งตัว รานิเอลีจากฟิออเรนติน่า ดีใจจังเลยขอบคุณครับอย่างน้อยก็ยังได้เห็นสีสีแล้วทำไมมึงไม่เปิดบล็อกวอล์กมาเลยวะออกมาตั้งแต่น้อยกว่า2ตัวเมื่อกี้ไงมันก็เลยไม่พลิก น้ำเงินให้เราลุ้นเลยอันที่สองมาได้ยังดามาแล้ว โอบลักอยู่ด้านหน้าพลิกไปเป็นใคร Team of the Group Stage อะไรเนี่ย What is this มันไม่ใช่ Team of the Group Stage ทุกคน <laughs> มันหลอก แก้วนี้ใส่เสียมากเลยนะเนี่ยมันเอาการ Road to Knockout ใส่กลับเข้ามา ดูมันทำกับผมดิอะไรเนี่ย <laughs> ข้างใน โอ้ไม่ดีเลยครับเพื่อนๆคือตัวเนี้ยมันก็หมื่นสองหมื่นเองครับแล้วก็ไม่ได้ใช้แน่นอนเนาะครั้งหนึ่งได้ไหมที่นายจะเห็นใจเราบ้างอะโอกาสสุดท้ายมา ไม่ได้3-2ไม่มาเลยนะครับ มึงอย่าบอกนะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องวนกลับไปทำฮีโร่อันนี้ผมทำได้ครั้งเดียวเนาะจริงๆมันทำได้2รอบแต่ว่าพอดีผมทำไปแล้วไงแต่ท้าย EP ที่แล้วเนาะรอบหนึ่งมันก็เลยเหลือแค่นี้ได้แล้วส่งไปเถอะรอบแรกไป85 เดสคอร์แบบเร็วๆไม่คิดอะไรมากได้แล้วอันสุดท้าย Hero Player Pick เย้ ถ้าให้จิโนล่ามาผมยกโทษให้หมดเลย40 EP เนี่ยจิโนล่ายายาตูเล่ลูซิโอยกโทษให้เลยไม่โกรธเลยหลังจากนี้จะไม่บ่นอีกเลย1ใน2เป็น86บวกนะก็จริงๆก็ตัดออกไม่กี่ตัวหรอกก็จะตัดคิมเคฮิลคลินเดมซี่อะไรพวกนี้ออกไปนะครับก็ยังมีกับทุกตัวง่ายๆมาลุ้นกันเดี๋ยวผมจะเอารูปมาปิดแล้วเลื่อนๆหาแล้วกันนะลุยเลยครับเพื่อนๆ3 2 1ไปแล้วเลื่อนหากันตัวแรก ก็คือ LM 89สักทีนึงเถอะ LM มาว่ะอ๋อ LW ว่ะดีเป็นแฮร์รี่คีเวลนะครับ ตัวที่2 Technical ว่ะ Technical ว่ะมันมีไม่กี่ตัวเองที่มี Technical อะไรอ่ะ RW เชี่ย ให้มันเลื่อนแบบ slow motion ไปเลยครับไม่มันไม่ใช่ LM ครับมันเป็น RW มึงค่อยๆ fade ออกไปเลยเชี่ยรูปมึง fade ออกไปไกลๆเลย เอาไปจากหน้าตาผมตรงนี้นะ <laughs> มันมีอยู่ไม่กี่ตัวเองที่มีเทคนิคอันนี้พูดจริงมีไม่กี่ตัวเองเลือกใครดีหรอเอาจริงมันก็ไม่ทุกไม่แพงทั้งคู่แล้วนะทั้งคู่เลย ผมเลือก ตัวที่แพงกว่าแล้วกัน EVL 70,000 โจโค 50,000 ถือว่าไม่ดีนะผมเอาคีเวลก็ได้แต่ว่าคงไม่ได้ใช้นะเพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับแพ็คฮีโร่วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จเลยไม่ว่าซองไหนก็ไม่ออกนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าเนาะเราเอากิลไปทำ quest ด้วยซึ่ง quest มันจะผ่านในอันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูนะครับพอเพื่อนได้ตัวยูโรมาเนาะมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะอยู่ใน Milestone นะเลื่อนลงมามันจะชื่อ quest ว่ายูโรยูฟ่ายูโร2024 Goal Rush นะครับทำประตูอยู่น้อยเกมละ1ลูกโดยมีนักเตะการ์ดยูฟ่ายูโรลงเป็นผู้เล่นตัวจริงนะจะเอาไปลงไม่จำเป็นต้องเป็นตัวยูโรทำประตูนะใครทำประตูก็ได้จะชนะจะแพ้ไม่เป็นไรขอมีประตู1ลูกหรือจะไปปั๊มกับเพื่อนๆก็ได้ช่วยกันชวนเล่นแล้วก็ยิงกันคนละลูกและเพื่อนกดออกให้เนาะนะครับผมก็จะเอาลงไปเล่นในดิวิชั่นนี่แหละนะครับก็จะมีแพ็คมีตัว loan มาแจกโดยเฉพาะเพื่อนมือใหม่เนี่ยรีบเอาตัวนั้นไปลงตัวจริงแล้วก็เอาไปเล่นติดๆไปได้เลยนะส่วนใหญ่มันก็ยังพอเล่นได้อยู่ใส่ค่าคงเคมีเอาให้มันลิงก์ได้สักหน่อยก็น่าจะพอเล่นได้นะครับเดี๋ยวไปลุยกันโดยวันนี้เราจะเล่น Division Rival กันนะเพื่อนๆด้วยหน้าตาทีมล่าสุดของผมที่เป็นไม่ใช่ประมาณนี้ <laughs> นี่ไม่ใช่ทีมผมนี่ผมเปลี่ยนทีมไว้เพราะว่าผมหลบให้บุกโยซาก้าอยู่แต่ซาก้ามันไม่มาตามนัดเดี๋ยวผมเอาทีมผมกลับมาก่อนนะว่าล่าสุดแล้วทีมผมเป็นยังไงบ้าง อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมเสียดายคืออะไรรู้ป่ะ อีโว odegaard เป็นสีแดงอ่ะจริงๆผมได้ไปอีกโทเค็นหนึ่งที่สามารถอีโวเป็นสีแดงได้อีก ผมก็ดันไม่ได้อีโวมาร์ตี้เลยอ่ะเพื่อนๆเซ็งมากเลยอ่ะลืม แล้วผมก็เลยดันไม่ได้ทำมาร์ตี้ตัวนี้ถ้าเป็นสีแดงอ่ะสวยเลย ผมไปทำมาในดีหลักเหมือนกันเสียดายสีเขียวก็เลยไม่สวย แต่จริงๆก็อาจจะดีก็ได้เพราะว่า odegaard มาสีแดงไปแล้วไงมันอาจจะมันจะซ้ำกันเกินใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบไหนคือแบบที่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ทันละไม่มีอะไรย้อนได้แล้วนะครับเกมวันนี้ผมก็คงต้องพักมาร์ตี้ไปเลยถ้ามาหน้าตาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเอาแจ็คกิลิตลงมาเล่นปีกซ้ายนะครับแล้วก็ เดี๋ยวแนวรุกวันนี้จะใช้เป็นตอเลสกองหน้าเจซุสปีกขวาละกันนะครับแล้วก็แจ็คกิลิตปีกซ้ายส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมอารีที่ซื้อมาช่วงท้าย EP ก่อนก็ลงต่อไปนะครับจริงๆผมอยากใช้ลิเซ่ว่ะถ้าเอาลิเซ่ลงต้องเอาคันเซโลไปเล่นแบ็คขวาได้ก็ได้ เอาก็ได้อยากเล่นลิเซ่อ่ะแต่แบบนี้แล้วกันนะครับเน้นทำ quest แจ็คกิลิตก็ต้องใส่ hunter อยู่แล้วนะเพื่อนๆใส่ไปปุ๊บ boost ค่า pace ค่า shooting ขึ้นมานะครับผมว่าน่าจะพอเล่นได้อยู่นะไม่มีปัญหาเลื่อนๆนิดนึงนะครับ pace โพเว่นสีทองโอเคเราจัดทีมไปประมาณนี้รีบไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับรัวๆมี7เกมให้เก็บนะครับสำหรับ win นะต้องเก็บ win ให้ได้7เกมอ่ะไปดูกันเลยครับเพื่อนๆเกมแรกนะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นกันรัวๆเลยนะสักยาวๆเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูทีเดียวว่าเราผ่าน quest อะไรบ้างเนาะปั๊มแบบยาวๆไปเลยนะครับเพื่อนๆหวังว่าจะเป็นวันที่ดีนะ let's go ตั้งใจเล่นนะผมจะเล่นให้ชนะด้วยไม่ได้ว่าเล่นเฉยๆเพราะว่าเหมือนที่บอกว่า season มันจะรีแล้วนะครับเดี๋ยวจะตั้งใจเล่นลอง grinding ดูแต่ว่าเปิดมาปุ๊บก็คือกำลังเกือบจะโดนยิงแล้วนะครับ
Goal,
เพื่ออีกแก
Risa starts with Joao Cancelo in the
ล้ำ อู้ไม่ได้ <laughs> โดนยิงนำไปแล้วหลุดขนาดนี้ผมไม่รู้จะกันยังไงเลย โอ้โห 2-0 ไปเลยล่าสุด
Well, he could really get at the opposition. And he's in.
ลูกแรกของ EP 41 เฟอร์นันโด ตอเรส เอลเทอร์นาโดใช่ปะฉายาอะไรนะเอลนีโน่เอลนีโน่ ดูไม่ทันเว้ยจิโนล่ารู้จักแต่ตอเรสเว้ย
They favoured a short one here. Grealish being egged on by the
แป้งแจ็คกิลิส
He scored
ฟิวฟินชอตปังยา นี่ไม่มีสีทองก็ยิงได้นะเนี่ยกิริตตัวนี้อันเน่ อันเน่อันเน่มาร์ตี้เจนนะนั่งไปก่อนนะเพื่อนมันไม่มายึดตัวจริงเราได้หรอกเราสัญญา มันไม่มายึดตัวจริงหรอกนายไม่ได้นั่งยาวหรอกไม่มีทางอะ ถึงมันจะยิงตึงก็เถอะเมื่อกี้
And he read it well defensively.
<laughs> นายยังไม่โดน drop หรอกนี่ก็ขอให้แกเครดิตลงทำ quest แป๊บนึงเนาะ ไม่ drop ยาวแน่นอน
Oh, big chance.
หยิบขึ้นมาโทรศัพท์
It truly is a comeback.
แล้วโทร เจแซง ต้องโดนนำก่อนสัก2ลูกโอ้โหเว้ย มาเร็ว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 ลุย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  กาเบียเคซุม
Pressure defensively. Will they pay the price?
อ๋อโดนตีเสมอเฉย
Teammate available. No way through. Must take the lead here.
ลิเซ่
And intercepting it.
โค ตอนแรกโค
Turned on its head. They have never stopped believing, and now
5-3ไปดิ
is with them. Referee says play on. Torres. And he's only gone and made it a hat-trick.
โอเคไหมตอนนี้เอาให้อีก จะเอาอีกเหรอไม่เข็ด จะเอาอีกลูกนึงเหรอได้เลยจัดให้ เด็ดจบ เกมแรก มึงมาดิเอาอีกไหมมึงจะเอาอีกไหม เขาบอกขออีกจัดให้จัดให้ ไปต่อกันเลยครับเพื่อนๆและนี่คือตาที่2ที่ผมเล่นนะดูทีมฝั่งนู้นดิเขาเปิดได้ลูซิโอทุกคนทำไมผมไม่เห็นได้บ้างเลยวะลูซิโอเนี่ย บ่นอย่างนี้ทุก EP นะอย่าเพิ่งบ่นกันนะคือมันไม่ได้จริงๆเว้ยถ้าได้ก็ไม่บ่นหรอก พอเปิดแล้วไม่เห็นมีเลยฮะ มึงมานี่มาวันนี้เกี่ยวกับเกมมิ่งนะเพื่อนๆ EP 41 จะเป็นการเล่นแบบว่า no mercy no friendly no อะไรทั้งนั้น มาดิ อ้างเข้าไปอีกลูกนึง มึงเอาอีกไหมฮะ ลูซิโอก็เอากูไม่ลงหรอก
The defenders just unable to stay with him.
<laughs> โมโหโมโหเนี่ยเห็นว่าถ้าเราเล่นเข้มๆเนี่ยมันก็ไปแล้ว10 กว่านาทีก็แค่นี้แหละ quest เราอะผ่านไปอีกหนึ่ง อ่ะไปดูต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆอีกหนึ่งเกมนะทีนี้ที่ผมเจอมีเอโต้ซอนโลชิสกี้แล้วก็จอเปโดซะด้วยถึงถามอยู่ไงว่ามีงบเท่าไหร่เพราะว่าผมจะได้แนะนำถูก วู้ โดนนำไปแล้ว ปุ้งเข้าไป เฟอร์นันโด เย้เดี๋ยวนี้กดไปก็เจอเป้เจออูเซกันยับยับอยู่แล้วนี่ยังโชคดีนะวันนี้ไม่ค่อยเจอตึงเท่าไหร่ถ้าเป็นปกติผมเจอตึงๆทุกวันเลยเนี่ยวันนี้ยังเบาๆหน่อยก็ดีนะ ปุ้งเฟอร์นันโด ตอเรส 2-1 นี่ก็เล่นแบบไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรนะเล่นไปเรื่อยๆไปงั้นๆนะเพื่อนๆ เหมือนเป็นคนที่แบบตอกบัตรเข้ามาทำงานมนุษย์ออฟฟิศอะผมว่าตอนเนี้ย คือตอกไม่ได้หมายถึง stream นะหมายถึงตอกบัตรเข้ามาทำ quest อะ แล้วก็แบบเลิกงานก็เลิกไปอย่างเงี้ยเก็บ win ครบแล้วก็เลิกแล้วก็วน loop เฮียให้เกลือแล้วก็วน loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆชีวิตผมอะตอนเนี้ย นั่นแน่ปั่นไม่หยุด เฮซุส
In the lead again, fully deserved.
3-2 อีกนะครับมึงมาดิมึงจะปั่นไปถึงไหนฮะ มุกเดิมๆน่ะ
Who need to improve if they're going to turn this around.
พุ่งเข้าไป
And on to Riise. Grealish. Oh, managing to beat him.
พุ่งเข้าไปอีกลูกหนึ่ง yes ลุยต่อนะครับเพื่อนๆหลังจากเกมนี้ผมขอไม่ใส่หูฟังนิดนึงนะอาจจะมีเสียงสะท้อนนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วนี่ก็ทีที่ผมเจอนะเจ็บหูมากเลยตอนนี้หูฟังสงสัยจะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วมั้ง เจ็บหูมาก
De Jong in the center of midfield.
โอ้โหโดนนำแล้วอะไรเนี่ย
Torres. This could level
โอ้ยตอนเล็ก
And it is the equaliser. Parity now. And who's to say what's going to happen next?
อ้า เย้ มาดีกว่าจะตีเสมอได้ล่อมาที่73อ้ายังเหนื่อย เร็ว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 
Can he put them in front?
ตอนเล็กแม่งโขจัด บ้าง
Time left. That might be the winner.
ชิลชิลชิลตอนเล็กชิลอ่ะไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆและนี่ที่คือทีมที่ผมเจอนะอีกหนึ่งเกมนะครับเกมนี้ผมเอารีเจมกลับมาลงสนามแล้วเนาะนะครับเอาลิเซ่ออกแล้วก็สตอยขอบนะครับเอากลับมาลงเป็นตัวจริงอีกทีหนึ่งนะเปลี่ยนเล่นมั่งเบื่อ นะครับ ก็จริงๆรีเจมก็ต้องใช้แหละ ถึงแม้ว่าเราจะอยากใช้ลิเซ่แหละแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ คันเซโร่น่าจะเป็น key สำคัญแหละยังไงก็ต้องมี แต่ฝั่งขวาลิเจมันก็จองด้วยไง ทีนี้เราก็แบบจัดลงลำบาก <laughs> จะเป็นลิเจมกับลิเจมกับลิเซ่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเคมเดยองมันจะไม่เต็ม
And in with a real chance. And you just witnessed Stoichkov. The cutback.
พุ่งเข้าไปนะครับ passing กันแบบรัวๆ 1-0 แฟรงกี้เดยอง
Stoichkov.
เอา แถม
Luka Modric.
อ๋อจุดโทษ
Referee has pointed to the spot.
ยังชอบเลยวะ
A huge opportunity to level matters here. An opportunity to level matters.
ปุ้งตีเสมอแล้วนี่เก่ง
Can they forge ahead?
วู้
They do. And you've got to
สไตล์ขอบไม่เอาอ่ะ <laughs> เลือกไม่ได้เลยว่าจะใช้ใครสไตล์ขอบหรือตอนเล็กคือมันก็แบกทั้งคู่อะแต่เอาลงได้ตัวเดียว และตอนนี้เกมก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ 87 Campaign Back Mix Upgrade นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น SBC ที่มีการ Trailblazer Centurion แล้วก็ Triple Threat นะครับเพื่อนๆ Rating 87 ขึ้นไป เป็นซองแพ็คด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ PP นะ ใช้ 84 กับ 86 rate squad นะ ก็ไปลองเปิดกันได้มันก็ยังพอมีตัวตึงๆอยู่นะครับอ่ะดูต่อมีอะไรอีก 84คูณ5รีมานะครับ แล้วก็เป็น นี่ตัวใหม่นะครับวิเซนโซกิโฟจากไฟบัว ก็เหมาะสำหรับทีมเพื่อนๆมือใหม่แหละเล่นทีมบุนเดสใช้ squad เดียว 87 ขึ้นไปตัวหนึ่ง 84 squad นะครับ ผมไม่ทำแน่นอนไม่มีทาง อ่ะ ไปต่อหมดแล้วแหละถ้าแบบนี้นะครับ โอเค งั้นเราทำการกันเลยนะครับเพื่อนๆ ไล่ทำไปเลยนะอู้ว้าว 70 เกมเลยเหรอ ชนะ FUT Champ Final ครับเพื่อนๆ มันมี 2 อันนะ มีเล่นให้จบ 80 เกม ก็หมายความว่าเราเวลาเราเล่นน่ะเราต้องเล่นให้ครบทุกสัปดาห์หรือเปล่า เล่นให้จบ 80 เกมมี 80คูณ2 83คูณ2 84คูณ2แล้วก็ 85คูณ2นะครับ จากเกมที่ 10 20 40 แล้วก็ 80 นะครับ และต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการเก็บชัยชนะเหมือนซีซั่นที่แล้วเลยนะครับ 5 เกม 10 เกมเนี่ย โอ้โห 80คูณ5 83คูณ3 ตรงนี้มีเปลี่ยนการ์ดแดงในเกมที่ 20 81คูณ11 84คูณ5 85คูณ3 win ที่ 40 83คูณ10 win ที่ 50 83คูณ20 แล้วก็ win ที่ 60 83คูณ20 อีก โคตรเอา ตึงอยู่นะเนี่ย ถ้าเก็บแบบว่า มันยากอยู่นะเนี่ย จะได้ 70 win ในเวลามี 34 วัน หมายความว่าเราจะได้เล่นประมาณสัก 4 สัปดาห์ใช่ไหมมีให้เล่น 80 เกม ถ้าเพื่อนๆชนะได้กันประมาณสัปดาห์ละ 10 win เนี่ย ก็จะได้ถึงแค่ win ที่ 40 ตรงนี้นะครับ ถ้าใครแบบเล่นเก่งๆ เก็บ win ได้รวดๆเลยก็อาจจะมาได้ถึงข้างล่างนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันนะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนโชคดี ผมก็ทำให้เต็มที่แล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันก็เป็นการ boost pack ที่ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ยากอะ FUT Champ Final นะ84คูณ5ถึงเวลาแล้วสินะอ่ะได้แล้วนะครับ รอบแรก 84คูณ5เกรด แต่ถ้าไม่ได้นี่ก็วน inform กันชุดใหญ่เลย หรือว่าเราไม่ควรต้องเปิดแล้ววะ หรือว่าต้องเปิด เปิดหรือไม่เปิดเอาก็ได้เอาก็ได้เฮ้ยแย่จัง quest ก็ทำไปหมดละเอนโตสโปรเฟก quest ฮาแลนด์ก็ครบหมดละ ไม่มีอะไรให้ทำแล้วตอนเนี้ยทำครบทุกอย่างแล้วยังไม่มาอีกนะ เอ็มปาเป้ please ไม่ได้นะครับ เป็น 87 นะตัวนี้นะครับ double ด้วย double เป็น ปาโจ อยากได้พวกแบบฮันเซนพุเซล่านะมันไม่เคยออกเลยวะ inform ตัวหนึ่งได้ไหม ไม่มีด้วยครับ โอ้โห ยากเลยทีนี้ อ่ะ ได้แล้ว inform หนึ่งอันนี่ครับ ถ้ามันเปิด 84คูณ5แล้วมันไม่ออกอีกเราก็ต้องมาทำอย่างนี้อีก คือผมซื้อการ์ดเยอะมากเมื่อกี้ อ่ะ มา 85โอเค ไม่มีการทำอะไรนะเนี่ย จะตายนะเนี่ยอ่ะ ได้แล้วนะครับ84คูณ5อันที่2ผมตั้งใจว่าถ้าอันเนี้ยออกไม่ดีอีกอะผมไม่ทำแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวปิดคลิปไปเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในช่วงเทศกาลใหม่ที่จะมาในวันศุกร์นี้เลย นะครับ ปิดที่ตรงนี้เลยถ้าไม่ดีอะโอ้ไม่น่าเชื่อก่อนที่จะไปเปิดผมทำอะไรให้เพื่อนๆดูนิดนึง ผมเหลือเงินอยู่ 77,777 coin แบบพอดีเป๊ะเลยไม่น่าเชื่อ เฮ้ย lucky number ปะเนี่ย ผมไม่เคยได้เลขราคา coin แบบพอดีเป๊ะขนาดนี้มาก่อนเลยนั่นน่ะนะ <laughs> โคตรเอา7777เลยเหรอ นี่มันเลขที่ผมชอบมากเลยนะนั่นน่ะ77777อ่ะ ผมชอบเลข7พอดีผมเกิดมันเกิดลงได้เลข7ได้ไงวันที่27อ่ะ7 7 7 7 7 7หมดเลยอ่ะ เอ้า เงินผมเพิ่มเป็น78,000แล้ว เพราะเมื่อกี้มันมีการ์ดใบหนึ่งที่ผม quick sell ไป กลายเป็น78,000อีก โอ้ดวงหายดวง <laughs> เมื่อกี้ยัง777อยู่เลยไม่น่า quick sell การ์ดเลยครับ โอ้โห ขัดดวง เห็นไหมเนี่ยไม่มาเลยเนี่ย Double เป็น เฮ้ยมึงอีกแล้วโอ้ เราเบื่อมึงสองคนจริงๆ <laughs> แต่ rate สูงดีอันนี้ นี่ไง87มา3ตัวเลยเนี่ย นี่ rate สูงอยู่ แต่แบบ มึงไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกมันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้ <laughs> ทำไมมึงไม่เอาเพื่อนที่แมนซิตี้มาให้กูบ้างวะ โอเคพอเลยดีกว่าเพื่อนๆขี้เกียจเปิดแล้วอ่ะเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Captain Odegaard RTG EP 41 นะไว้เล่น division ไปประมาณหนึ่งนะ ก็เก็บ win มาครบแล้ว7 win พอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวซองแพ็คอันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้เปิดวันศุกร์เลยนะ เทศกาลหน้าที่กำลังจะมาในวันศุกร์นี้คือเทศกาล Winter Wild Card นะครับ EA เนี่ยได้บอกมาแล้วด้วยนะ ว่าจะมีการ์ดอะไรมาบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึง ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนี่ EA มันโพสต์มาเองเลยนะ มันโพสต์ด้วย EA ไม่ใช่เว็บ fut Sheriff ด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เนี่ยมันบอกเลยนะครับว่า Winter Wild Card is coming to FC 24 ตอนนี้กำลังจะมานะครับ และมีการบอกด้วยนะว่าจะมีอะไรมาเป็น SBC บ้าง เขาบอกว่าวันที่ 22 เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นวันศุกร์เนาะจะมีกาเบรียลมาติเนลลี่เป็น SBC การ์ด Winter Wild Card บวกกับลุดกุลิตไม่แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันไหน รวมถึงไคฮาวเวตด้วย ซึ่งถ้าสองคนนี้มาไงเราก็ต้องทำเข้าทีม Odegaard RTG อยู่แล้วเนาะไม่มีปัญหาอลิซอนเบเกอร์วันที่ 30 อีกสนุกสนานกันแน่นอนนะครับ นี่คือ plan ที่ EA ได้ลงไว้นะ promo น่าจะเป็น promo Winter Wild Card ซึ่ง promo เนี้ยมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็จะมาเข้าคอนเซปต์เหมือนประมาณ Merry Christmas นั่นแหละเหมือน FUT มาแบบ winter ในช่วงเทศกาล winter อะไรแบบนี้ไปเลยนะครับ promo นี้สนุกสนานแน่นอน หวังว่าจะมีนักเตะตึงๆมานะ จริงๆก็มีข่าวหลุดมาบ้างแล้วแหละ ว่าจะมีนักเตะเป็นใครบ้างนะครับ เดี๋ยวขอพามาดูนิดนึงก่อนจะปิดคลิปวันนี้นะ นี่คือ ตัวท็อปที่เขากะว่าจะมาใน Winter Wildcard นะครับ มีอย่างพุสเซลาสเบอร์กิลฟานไดคริสเตียโนโรนัลโด ปาโลดิบาล่า ราฟินยา นี่น่าสนใจมาก ๆ เอนโซ เฟอร์นันเดส มาโกรอย เอลเดอร์ เมลิตาว บาลเดจากบาร์เซโลนาด้วยนะครับเพื่อนๆ น่าสนใจกันมาก ๆ เลย เดี๋ยวยังไงก็รอดูกันอีกที หวังว่า promo หน้า จะเป็น promo ของผมเหมือนจะไม่มีนักเตะอาร์เซนอล on pack จริงๆนักเตะอาร์เซนอล on pack มาหลายตัวมากแล้วนะ เคซุสทิมเบอร์ซาก้า3ตัวผมเปิดไม่ได้สักตัวหนึ่งเลย ต้องเก็บเงินซื้อเอาเอง เคซุสนี่ก็ซื้อมา ทีมนะตอนนี้ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะความจริงอ่ะเดี๋ยวถ้าแจ็คกิลิตผมเอามาทำ quest เฉยๆผมก็คงจะใช้มาร์ตี้เหมือนเดิมแหละส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยบางทีก็คันเซโลบางทีก็เนี่ยแต่ลีเจมยังไงมันก็ต้องลงแหละเพราะมันเป็นตัวแพงไงแต่ฝั่งซ้ายนี่ก็มีให้เลือก3 option คันเซโลแซมบอท่าหรือลิเซ่อะไรประมาณนี้แล้วก็วัยรุ่นเซนอลเราก็ยังอยู่กันครบนะครับตอนนี้ก็สะสมการ์ดเอาไว้เดี๋ยวให้คิดอีกทีละกันว่าจะทำทีมยังไงไปต่อนะมันก็ได้นักเตะอาร์เซนอลชอบเล่นหลายตัวดีแต่แบบก็ยังไม่รู้เหมือนกันอะว่าอนาคตจะเป็นยังไงยังไงก็ฝากเพื่อนรอติดตามกันใน EP หน้าด้วยนะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์สักหนึ่งทีกดจงกดใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ ID ATG นี้ต่อไปหน่อยนะเพื่อนๆเจอกันทีใน EP หน้าช่วงเทศกาล Winter Wildcard ได้เลยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เย้